บางครั้งจมอยู่กับพี่ทั้งที่ไร้สิ่งปนเปลือ รู้ไหม ว่ารอยยิ้มเธอช่วยให้ใจพี่มีหวัง พี่ขอขอบคุณที่น้องมีใจ ก่อนนี้ถ้าพี่ผิดไป ต้องขออภัยใจนาง ยิ้มเถิดคนดี วันนี้เริ่มมองเห็นทาง
เขิน ถ่ายแล้ว
จับมือลูกเดินเคียงข้าง
วิดีโอ
เราจะสร้างลูกนี้ด้วย กัน
ดูบ้าน
เย้